สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็ยังคงมาเก็บตกบรรยากาศดีๆ ของนักตบลูกยางสาวไทยของเรา ในการแข่งขันที่สนามแรกที่ตุรกีครับ ซึ่งภาพนี้ก็ต้องขอขอบคุณหมอเนตรด้วยครับ หมอกายภาพประจำทีมชาติไทยของเรา ที่ได้ตามติดสาวไทยของเราไปในทุกๆ สนามเลยครับ เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วอบอุ่นจริงๆครับ โมเมนต์มิตรภาพระหว่างโค้ชทีมชาติไทยกับนักกีฬาภาพนี้โค้ชด่วนก็มีการกอดให้กำลังใจหรือว่าชื่นชมลิโบโรคนเก่งของทีมชาติไทยของเรา อย่างโค้ชชำนาญก็มีการยกนิ้วชื่นชมลูกทีมเลย นี่ก็ถือว่าเป็นภาพโมเมนต์ที่ดีต่อใจครับ แน่นอนว่าโค้ชกับนักกีฬาก็อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนาน มีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี นักกีฬาก็รักโค้ช โค้ชก็รักนักกีฬาทุกคน เมื่อทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ก็มีการโผให้กำลังใจแบบนี้ ถือเป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ